ตาย เฮ้ย
เอียงวะ เอียงวะ อย่าหาทำ เอียงวะ
ไม่อันนี้เพื่อนเขานั่งอยู่ข้างๆหรือเปล่า
วะ
กูแค่ซ่อนความรู้สึกไว้ในแท็กของผิดกฎหมายกูก็ซ่อนไว้ในแบกพวกมึงแม่งใส่ก็ไม่ค่อยที่จะเข้าแต่กูใส่แล้วไอ้สัตว์กูแม่งโคตรที่จะแมท
พวกกู smoke weed อยู่กับ ตอนนี้มึงเมาสัตว์กูจะโฟชิปกูป๊อปอายส่วนเธอนะโอลิฟแกกูแม่งเอาจัด
กูแค่ซ่อนความรู้สึกไว้ในแท็กของผิดกฎหมายกูก็ซ่อนไว้ในแบกพวกมึงแม่งใส่ก็ไม่ค่อยที่จะเข้าแต่กูใส่แล้วไอ้สัตว์กูแม่งโคตรที่จะแมท
พวกกู smoke
เฮียจริงอันนี้เฮียจริงทำไมยูดายผอมขนาดนี้วะเนี่ย อันนี้ตอนเด็กๆปะ
กับแต่โพลิสตอนนี้แม่งเมาสัตว์แม่งโคตรจะโฟชิปกูป๊อปอายส่วนเธอนะโอลิฟแกงกูแม่งเอาจัดโอจีแม่ง
เฮียจริง เฮียจริงไอ้สัส
ไม่จริงๆเดี๋ยวจะไปนอนแล้ว แต่ว่าอยากเล่น เล่นสักแป๊บหนึ่งครับไปส่งลูกไปไอ้นี่ พาลูกเข้าโรงเรียนนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดยาด้วย ไม่อยากแบบนอนนิดเดียวแล้วไปฉีดอ่ะไม่รู้ว่าขอให้ไม่เป็นไรอ่ะ ขอให้ไข้ไม่แตกอ่ะ จะได้มา stream ไว้ผมหยุดไปเยอะมากแล้วอ่ะ ขอให้ไข้ไม่แตก เข็มสองโอกาสไข้แตกเยอะปะวะ น่าจะไม่เยอะหรอกมั้งร่างกายน่าจะแข็งแรงอยู่ ไม่เยอะใช่ปะ แต่เข็มแรกอะผมแค่ปวดแขนประมาณวันสองวันเว้ย ไม่เข็มแรกอะปวดแขนมาประมาณแค่ วันสองอะหนัก วันหนึ่งอะวันเอ้ยวันแรกอะที่ฉีดอะปวดนิดนึงเว้ยแต่วันสองอะยกไม่ขึ้นเลย วันสองอะ วันสองอะยกไม่ค่อยขึ้นนะฮะ ผมฉีดไฟเซอร์ฉีดไฟเซอร์ เข็มแรกคือไฟเซอร์ คือมันเป็นเชื้อตายอะเขาบอกว่ามันไม่หนัก โอ้ยเสียงดัง
มีแล้วหมดแล้วอย่างนั้นอะ
แม่ทำขายแต่ซื้อเจ้าอื่นคิดกันเอาแม่ทำอร่อยแค่ไหน
พ่อมึงอ่ะ แม่ทำขายแต่ซื้อเจ้าอื่นคิดเอาแม่ทำอร่อยแค่ไหนลูกอีเหี้ย
กันเลยกันเลยอันนั้นก็เรื่องกับมูนามิ
พร้อมยัง อ่ะพร้อมนะ
เข้าไปดู
เอ็กกูบอกก่อนนะ
User was moved to your channel.
ถ้าแดงรีตัวให้หมดก่อนแบนนะ โอเค BSC City สมองหมาปัญญาควาย
Sound muted.
อันนี้
เช็คจาก FiveM ว่ามีใคร on อยู่มั่ง
เช็คจาก FiveM
เย็ดเค
ว่ามีใคร on อยู่มั่ง
อันนี้ตอนโดนอุ้มบอกเบอร์ว่าใครเนี่ยใครโดนอุ้มมั่งใครรอดมั่ง
รอดแล้วโดนอุ้มโดนอุ้ม กดเคสสลับกับพี่นะเมื่อกี้มึงเห็นป่ะย้อนกลับไปทีนึง กดเคสสลับกับพี่นะเพราะเคสมันจะได้เด้งรัวๆถูกไหม
อ๋อ
ไม่แท็กกูมาวะ
ไอ้นี่ฉลาดนี่ฉลาดกูถึงได้บอก
แท็กกูเพื่อ
ต่อ
ดูครึ่งทางแล้วเหี้ยคาใจ
ใครรอดรอเลยพวกมันกักเลเบลไม่ต้องลงมาช่วยพวกกูแต่อุ้มสวนไปเลย นี่นะครับ
โอ้โห
โอเคนะโอเค
โอ้โห
นี่ครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหยังไม่พอนะครับอันนี้ช็อตชัดไหมฮะอันนี้ชัดไหมฮะ ทางแกงนะฮะไอ้เหี้ย ถ่ายทอดสดหมดนะฮะกูถึงได้บอกว่าเมื่อวานอ่ะกู stream เสร็จปุ๊บกูบอกกับหมอกูบอกว่าไอ้เหี้ยกูไปไหนไม่เจอเลย7เคส กูอยู่ข้างบนหมอบอกเคสเด้งข้างล่างกูอยู่ข้างล่างเคสเด้งด้านบน ดูสภาพ ได้เหรอยังไม่ได้ reset นะเวลาไม่มีใครอยู่สงสัยแค้นโดนอุ้มโดนอุ้มต่อมอกันยังนี่นะฮะอันนี้ โอเค
เอ้ยเดี๋ยวกลับไปเมื่อกี้วันที่เท่าไหร่วะ
นี่สี่วันที่สี่
โอเค
ไอการที่เป็นแบบนี้ได้เนี่ยการที่แม่งขึ้นแบบนี้ได้คือหนอนใช่ไหม คือหนอนใช่ไหม
เช็คใน FiveM
Hey, wake up.
เหมือนเดิม
เช็คหน้า FiveM ข้างนอก
Sound resumed.
เล่นได้ก็เล่นยังไงพาไปพร้อม VS ไง
และจะใช้เมนูแอดมินมาแอบฟังทำควยอะไรวะ
พาไปนี่ไง
ลี
กูแจ็คแบกก็จบ
นะ แล้วเป็นคุยอ่ะกูเป็นแอดมินแล้วกูใช้เมนูแอดมินไม่ได้
เล่นมาที่โดต้าเร็ว
เดี๋ยวโพสเนี่ย
มีคนส่งดราม่าเฮียอะไรมาให้กูดูตลอดเลยสัตว์
อ้าวไม่ดูเลย
ไอ้เฮียก็เปิดดูไปแล้วครึ่งทางกูอยากรู้ว่าไอ้สัตว์
แต่ก็เครียดอีกเดี๋ยวก็เครียดอีก
ไม่ใช่หมายถึงคนอื่นของคนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเรา
อ๋อ ของคนอื่นนี่ชอบเลยใช่ปะ
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเราเราเสือกได้ไง ไอ้ตีมึงเข็มสองมึงไข้แตกปะ
โอ้โห ลงเลย stream ได้แค่ชั่วโมงเดียวอะตอนนั้น
ไอ้เซิร์ฟมึงไข้แตกปะ
รอเลยพี่เอ้ยแต่มันมีเทคนิคอยู่พี่ยังไม่ได้ฉีดใช่ไหม
เนี่ยจะไปฉีดวันจันทร์
วันแรกพี่ต้องนอนยังไงก็แล้วแต่
ก็ต้องนอน
คือตอนเนี้ยเว้ยกูจะบอกให้ที่นอนอ่ะดีมาก
ดีมาก
กูกล้าพูดเลยตีโคตรดีเว้ย คือมันเป็นที่นอนแบบ นุ่มอ่ะและอยากนอนอ่ะ
เข้าสู่ช่วง
แต่ก็ไม่ได้นอนเยอะนะมันดีแต่ก็ไม่ได้นอนเยอะนะเว้ยคือแบบลงไปนอนคือไม่อยากเล่นมือถือเลยอ่ะ
เข้าสู่ช่วง
อยากนอนอ่ะ
กดอะไรกดเลย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน